สรุปง่ายๆนะครับก็คือท่านใดที่เป็นบัตรคนจนรายเก่านะครับก็จะได้ใช้บัตรฟรีๆต่อเนื่องไปอีกยาวๆเลยนะครับอย่างน้อยก็คือถึงเดือนตุลาคมปีหน้านะครับปีหกแปดสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับบัตรคนจนรอบใหม่นะครับและต้องถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์นะครับได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนเลยนะครับหลังประชุมคณะกรรมการบัตรคนจนนะครับท่านบอกว่าบัตรคนจนรอบใหม่ที่จะเปิดในปีหน้าตอนนี้แน่นอนแล้วนะครับก็คือรายเดิมไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนใหม่นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ท่านจะได้รับสิทธิ์ในครั้งต่อไปก็จะง่ายขึ้นมากนะครับไม่เหมือนกับรายใหม่นะครับที่จะต้องไปลงทะเบียนใหม่ซึ่งวุ่นวายกว่ากันนะครับแล้วก็มีขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อนกว่านะครับโดยเฉพาะปัญหายอดนิยมของคราวที่แล้วก็คือตามหาคู่สมรสไม่เจอนั่นเองนะครับส่วนรอบใหม่สิบล้านคนนะครับก็รอลงเดือนมีนาคมหกแปดนะครับเตรียมตัวให้พร้อมกันด้วยนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับจุลพันธ์เผยรัฐเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก่อนสามสิบมีนาหกแปดคาดยอดพุ่งยี่สิบห้าล้านคนให้สสคทบทวนเกณฑ์คุณสมบัติผู้เข้าร่วมส่งการบ้านภายในหนึ่งเดือนจอหรือสิทธิการใช้จ่ายร้านธงฟ้าค่าแก๊สค่าเดินทางใหม่นี่นะครับวงเงินยอดนิยมนะครับรอบนี้ท่านจะปรับใหม่นะครับไม่รู้จะปรับดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมว่าหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบทบทวนมติคณะรัฐมนตรีปรับรอบการลงทะเบียนจากหนึ่งปีเป็นสองปีโดยรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นี่สำหรับรายใหม่นะครับโดยกระบวนการในการที่จะลงทะเบียนเบื้องต้นคาดว่าจะมีผู้ลงทะเบียนกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนซึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือ หนึ่ง กลุ่มเดิมคือผู้ที่มีสิทธิ์ในปัจจุบันที่ผ่านกระบวนการแล้ว สิบสี่จุดห้า ล้านคนนี่นะครับ สิบสี่จุดห้า ล้านคนนี้บอกได้เลยว่าสบายแน่นะครับรอบนี้ สอง กลุ่มใหม่ที่มีประมาณการไว้ที่ สิบ ล้านคนสำหรับกลุ่มใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนซึ่งมาจากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมา กลุ่มที่เคยลงทะเบียนแต่ไม่ได้รับสิทธิ์ สี่ถึงห้า ล้านคน และกลุ่มอื่นๆที่คาดการไว้ว่าจะมีอีกหลายล้านคนที่คงจะมาลงทะเบียนซึ่งไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดจะได้รับสิทธิ์ก็ต้องมาตรวจสอบตามกลไกต่อไปและนี่นะครับท่านจุลพันธ์พูดเองนะครับว่าถ้าหากสามารถดำเนินการได้เสร็จช่วงกลางเดือนกรกฎาคม หกแปด จะทันช่วงงบประมาณเข้าสู่สภาเราจะได้จัดสรรงบประมาณได้เพียงพอโดยคาดว่าจะใช้งบประมาณดำเนินการเกือบ หกหมื่น ล้านบาทซึ่งเราเดดไลน์จะเปิดลงทะเบียนให้ได้ก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคม หกแปด แต่ถ้าทางนี้ทำได้เร็วก็อาจจะเริ่มดำเนินการได้นี่นะครับตามไทม์ไลน์การลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะครับก็คือตอนนี้จะเปิดลงทะเบียนไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดมีนานะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการส่งเรื่องไปที่หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสรรพากรนะครับสำนักงานที่ดินหรือตามธนาคารต่างๆนะครับแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะทำการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับแล้วก็จะมีการส่งกลับมาที่กระทรวงการคลังอีกหนึ่งทีนะครับว่าคุณสมบัติของท่านใดอยู่ในเกณฑ์หรือคุณสมบัติของท่านใดไม่อยู่ในเกณฑ์นะครับเรียกว่าไม่จนจริงเขาก็จะไม่จ่ายตังค์นะครับเอาง่ายๆนะครับทุกอย่างที่ผมพูดมานะครับเขาจะให้จบช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งบังคับใช้จริงๆนะครับก็คือเดือนตุลาคมปีหกแปดนะครับเพราะตรงนี้ท่านพูดเองนะครับว่าทันช่วงงบประมาณเข้าสู่สภานะครับสรุปง่ายๆนะครับก็คือท่านใดที่เป็นบัตรคนจนรายเก่านะครับก็จะได้ใช้บัตรฟรีๆต่อเนื่องไปอีกยาวๆเลยนะครับอย่างน้อยก็คือถึงเดือนตุลาคมปีหน้านะครับปีหกแปดส่วนรายใหม่ก็ร้องเพลงรอไปสักพักนะครับปลายปีหน้าได้ใช้บัตรกันอย่างแน่นอนนะครับถ้าท่านไม่ใช่คนจนตัวปลอมนะครับนายจุลพันธ์กล่าวว่าสำหรับกลุ่มผู้มีสิทธิ์เดิม สิบสี่จุดห้า ล้านคนจะไม่ต้องมาลงทะเบียนใหม่รัฐบาลจะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิ์โดยอัตโนมัติส่วนกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนจะต้องมีการลงทะเบียนนี่นะครับรายเก่าจะได้เปรียบนิดนะครับก็คือไม่ต้องมีการลงทะเบียนนะครับแล้วผมมองโอกาสได้น่าจะสูงกว่ากลุ่มใหม่อย่างแน่นอนนะครับแล้วอีกอย่างนะครับรัฐบาลมองว่ากลุ่มนี้เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนก็อาจจะมีการตรวจสอบหรือคัดกรองไม่เข้มงวดเท่ากับกลุ่มรายใหม่นะครับโดยเฉพาะการยื่นรายละเอียดเกี่ยวกับครอบครัวนะครับท่านที่มีการจดทะเบียนสมรสนะครับปัญหาเยอะมากนะครับในการลงคราวที่แล้วซึ่งท่านเหล่านี้ก็คือได้ผ่านปัญหาเหล่านี้มาหมดแล้วนะครับรอบนี้ก็เลยไม่ต้องมีปัญหาแล้วนะครับส่วนรายใหม่ได้เจอแน่นะครับปัญหาเหล่านี้ถ้าท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับคู่สมรสนะครับแล้วก็ตามตัวกันไม่เจอนะครับโดยจะเริ่มได้ก่อนสิ้นเดือนมีนาคมหกแปดโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าศึกษาการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนขณะเดียวกันได้สั่งการให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคดำเนินการตรวจสอบทบทวนหลักเกณฑ์ทั้งเก่าและใหม่เพื่อให้ครอบคลุมกับการดำเนินงานป้องกันไม่ให้คนจนไม่จริงเข้ามาสวมสิทธิ์ซึ่งในด้านเกณฑ์รายได้ครัวเรือนก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมขณะที่เกณฑ์เรื่องการถือครองที่ดินจะทำให้สามารถตรวจสอบใช้ได้จริงพร้อมจะดูรายละเอียดในเรื่องสินทรัพย์การถือครองสลากและพันธบัตรนอกจากนี้ยังจะมีการทบทวนสิทธิ์และสวัสดิการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เหมาะสมเช่นวงเงินการซื้อของจากร้านธงฟ้าค่าแก๊สซึ่งที่ผ่านมามีผู้ใช้สิทธิ์เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังรวมถึงค่าเดินทางเนื่องจากในบางหลักเกณฑ์ประชาชนไม่ได้เข้าไปใช้สิทธิ์ตามที่รัฐบาลวางไว้จึงทำให้งบประมาณบางส่วนถูกใช้ไปโดยไม่จำเป็นจึงต้องมีการศึกษาใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นพร้อมให้ไปศึกษาเรื่องการ reskill upskill ด้วยนี่นะครับที่ผ่านมาผมเพิ่งจะรู้วันนี้นะครับว่าวงเงินรูดซื้อสินค้านะครับกับค่าแก๊สมีผู้มาใช้สิทธิ์เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่น่าเชื่อนะครับที่ผมเข้าใจมาตลอดก็คือวงเงินธงฟ้านี่น่าจะรูดครบกันทุกคนนะครับโดยกระทรวงการคลังได้กำชับคณะอนุกรรมการด้านนโยบายของสสคในการไปพิจารณาหลักเกณฑ์เหล่านี้เป็นเวลาหนึ่งเดือน เพื่อให้ทันต่อการเปิดลงทะเบียนโครงการรอบใหม่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกแปด ปัจจุบันรัฐบาลจัดสรรงบประมาณเพื่อสวัสดิการ สิบสี่จุดห้า ล้านคน วงเงิน หกหมื่น ล้านบาทต่อปี ทั้งนี้ที่ประชุมยังได้หารือถึงการทบทวนสิทธิ์ โดยจะมีการทบทวนเปิดลงทะเบียนในทุก สอง ปีตามมติครม.แต่จะมีการทบทวนคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์ทุกๆ แปด เดือน หากหลุดพ้นจากความยากจนแล้ว ก็จะโดนตัดสิทธิ์ระหว่างทาง พ้นจากการเป็นผู้รับสวัสดิการหรือไม่ ก็เตรียมตัวนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณเกือบเกือบครึ่งปีนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่จดทะเบียนสมรสนะครับ และปัจจุบันแยกทางกันอยู่กับคู่สมรสนะครับ ตอนนี้ท่านต้องไปตามหาตัวกันให้เจอนะครับ ยังมีเวลานะครับ ข่าวนี้นะครับเกี่ยวกับมาตรการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งรัฐบาลได้มีการเคาะแจกผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ปรากฏว่าวันนี้นะครับมีผู้เสนอรัฐบาลนะครับให้ทำการแจก หนึ่งหมื่น บาททุกช่วงอายุนะครับสำหรับเหตุผลนะครับ เขาบอกว่าผู้สูงอายุเดือดร้อน ผู้ที่ไม่สูงอายุก็เดือดร้อนเช่นกันนะครับ เพราะว่ายุคนี้ข้าวของแพงนะครับ รายได้ไม่พอใช้จ่ายนะครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์นะครับ คนหาเช้ากินค่ำจี้รัฐบาลแจกเงินหมื่นให้ครบทุกคน อย่าจำกัดแค่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ บุรีรัมย์ประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าชาวบุรีรัมย์ที่หาเช้ากินค่ำแต่อายุยังไม่ถึง หกสิบ ปี ไม่มีบัตรคนจนและไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐ วอนพิจารณาจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้ครอบคลุม เพราะความเดือดร้อนจำเป็นเหมือนกัน ไม่ควรจะจำกัดอยู่ที่ หกสิบ ปี ทุกวันนี้ข้าวของแพงรายได้ไม่เพียงพอค่าใช้จ่าย วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกเจ็ด ประชาชนที่มีอาชีพรับจ้างทั่วไป และพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ ที่หาเช้ากินค่ำที่จังหวัดบุรีรัมย์ แต่อายุยังไม่ถึง หกสิบ ปีไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐ ได้เรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาจ่ายเงินดิจิทัลกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง ให้ครอบคลุมทุกคนไม่ควรจำกัดอยู่ที่อายุ หกสิบ ปี เพราะทุกวันนี้ต่างก็ประสบภาวะเศรษฐกิจ ข้าวของราคาแพง รายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว แต่หากได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทมา ก็จะสามารถแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้ นางวันเพ็ญบุญราชอายุ ห้าสิบสาม ปี ชาวตำบลแสลงพันธ์ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีอาชีพรับจ้างทั่วไปและค้าขายบอกว่าหลังจากทราบว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เฟส สอง ให้กับกลุ่มที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ใช่คนพิการ จึงอยากจะให้รัฐบาลพิจารณาแจกให้ครอบคลุม ไม่ควรจำกัดอยู่ที่อายุ หกสิบ ปี เพราะความเดือดร้อนจำเป็นไม่ใช่เฉพาะคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้น ดังนั้นรัฐบาลควรจะทบทวนหลักเกณฑ์เงื่อนไขการจ่ายให้ครอบคลุม เพราะทุกวันนี้หาเงินยากลำบาก ข้าวของก็แพง รายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย